น่านฟู้ดโปรดักต์เรามี Farming Contract อยู่ทั่วประเทศนะครับ ของเรามีการทำประกันราคาขั้นต่ำให้นะครับ เป้าหมายหลักที่ทำแปลงสาธิตเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรนะครับทำพริกที่มีคุณภาพตอบโจทย์ให้ลูกค้าในการส่งออกในประเทศยุโรปหรืออเมริกาหรือญี่ปุ่น
แปลงต่อไปต่อไปก็จะใช้สูตรนี้ครับคุ้มค่าครับปลูกแล้วได้ดีดีกว่าที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส่องสูตรลับกับปุ๋ยไข่มุก พาทุกคนมาส่องสูตรลับว่าด้วยเรื่องของพริกค่ะ เป็นพริกชี้ฟ้าพันธุ์พื้นเมืองน่านค่ะ พริกชี้ฟ้าพันธุ์พื้นเมืองน่านเขาบอกว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเพื่อนำไปแปรรูปได้อย่างหลากหลายผลิตภัณฑ์ทีเดียว และที่สำคัญไม่ได้ปลูกแบบธรรมดา เพราะที่นี่ค่ะ มีแปลงสาธิตโปรแกรมการผลิตพริกในเชิงคุณภาพเพื่อเข้าโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูป โปรแกรมนั้นสำคัญอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร เราจะไปส่องสูตรลับด้วยกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ แบงค์จารุกิจอินปานะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทน่านฟู้ดโปรดักต์ เก้าเก้าเก้า จำกัดครับ คุณทิชาติเป็นคุณพ่อครับ ซึ่งเป็นผู้บริหารรุ่นแรกครับ ที่บุกเบิกในเรื่องของการทำตลาดพริกซอสที่จังหวัดน่านครับ จะเป็นที่รู้จักในวงกว้างในมากกว่า สามสิบ ปีแล้วครับ product ของบริษัทน่านฟู้ดของเรามีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ หนึ่งคือส่งผลสดให้กับโรงงานที่เป็นอุตสาหกรรมแปรรูปซอสพริกน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มสุกี้นะครับตัวที่สองเราทำเป็นพริกบดดองเองนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายตัวที่สามเราทำเป็นพริกอบแห้งครับ น่านฟู้ดโปรดักต์เรามี Farming Contract อยู่ทั่วประเทศนะครับ เป้าหมายหลักที่ทำแปลงสาธิตเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยต้นทุนในเรื่องของค่าแรงในเรื่องของปุ๋ยยาเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเรามองเห็นว่าน่าจะเสริมศักยภาพที่ผลผลิตต่อไร่ให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญกว่านั้นคือเราจะมาควบคุมเรื่องของสารเคมี เพื่อทำพริกที่มีคุณภาพตอบโจทย์ให้ลูกค้าในการส่งออกในประเทศยุโรปหรืออเมริกาหรือญี่ปุ่นนะครับ เก็บกี่รุ่นแล้วครับ
ห้ารุ่นแล้วครับ
ยังใหญ่เหมือนรุ่นแรกเลยเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแบงค์นะคะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
โอ้ ลงแปลงเองเลยเหรอคะเนี่ย
ครับผม วันนี้พอดีมาตรวจแปลงแล้วก็เยี่ยมเยียนเกษตรกรที่อยู่ใน Farming Contact ครับ เป็นแปลงส่งเสริมของที่ร่วมมือกับของปุ๋ยตาเรือใบไข่มุกนะครับ
วันนี้เนี่ยเกษตรกรเครือข่ายเราเนี่ยเรามีการคัดกรองยังไงคะ
เบื้องต้นนะครับ เราต้องดูคนที่ทำจริงใส่ใจ สุดท้ายต้องจริงใจ จริงใจนี่หมายความว่ามีอะไรต้องบอกเราให้หมด ใช้สารเคมีในสิ่งที่เรามีสโคปให้ อย่าใช้นอกเหนือจากนั้นนะครับอย่างแปลงของพี่แดงเนี่ยครับ
ค่ะ
มาตรฐานได้มาตรฐานแก็บของกรมวิชาการเกษตรแล้ว ซึ่งเขาจะมาตรวจในเรื่องของดิน น้ำ และก็สายพันธุ์ถึงจะได้รับรองมาตรฐานใบ
อืม
จี เอ พี
ทีนี้ถ้าเทียบกันเนี่ยของชาวบ้านทั่วไปที่เขาปลูกแบบอิสระตรงเนี้ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยครับก่อนเริ่มโครงการเนี่ยเกษตรกรก็จะปลูกไข่ปลูกมัน ซึ่งมันก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับเพราะว่าไม่มีโปรแกรมปลูกสำเร็จรูปแบบนี้นะครับแล้วเมื่อก่อนผลผลิตต่อไร่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สาม ตันถึง สาม ตัน ห้า ต่อไร่ นี่คือผลผลิตที่ได้สูงสุดของจังหวัดน่านนะครับ
ค่ะ
พอเรามาเห็นตรงนี้นะครับผมก็เลยมาทำโปรแกรมปลูกโดยใช้ปุ๋ยยาเซตของเราเนี่ยผลปรากฏว่าผลผลิตต่อไร่ตอนนี้คาดว่าน่าจะได้มากกว่า ห้าพัน กิโลกรัมต่อไร่นะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็เกษตรกรพื้นที่ข้างเคียงครับก็มาดูมาศึกษาดูแล้ว
อืม
ก็เกิดความตกใจเพราะว่าพริกเนี่ยเมื่อก่อนสายพันธุ์ของน่านเนี่ยที่ปลูกกันเนี่ยเขาต้นจะไม่ใหญ่
ค่ะ
เต็มที่ได้แค่หัวเข่าแต่ตอนนี้ครับถ้าบางจุดเนี่ยจะเห็นว่าต้นเนี่ยจะจะสูงเข้ามาถึงถึงอกผมละนะครับ
สูงถึงเราเลย และเพื่อให้เห็นชัดเรามาเก็บตัวอย่าง
ได้ครับ
ผลพริกดูเลยว่ามันใหญ่แค่ไหนค่ะ
นี่นะครับ อันนี้คือผลผลิตที่ได้
โอ้โหเรามาวัดดูโอ้โหเกินหกนิ้วอีกค่ะทุกคน
เดี๋ยวผมมา ครับเชิญ เบื้องต้นคือโครงการที่เรานำเสนอเนี่ยอาจจะใช้งบประมาณในการทำแปลงเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ผลผลิตที่ได้เนี่ยได้กลับมามากกว่าเกือบครึ่งต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะครับจะเป็นของปุ๋ยและยานะครับยาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะจัดยาที่ผ่านมาตรฐานของ อี ยู อเมริกาและก็ญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งข้อสำคัญที่โรงงานได้รับก็คือพริกตัวนี้นะครับที่กล้าจับไม่ใส่ถุงมือเลยเพราะว่าเป็นพริกที่มั่นใจว่าควบคุมสารเคมีที่ผ่านมาตรฐาน
แล้วเรามีการประกันความมั่นใจให้กับเกษตรกรที่เอาผลผลิตมาขายให้เรายังไงว่าเขาได้รับค่าตอบแทนคุ้มกับที่เขาจะต้องเสียต้นทุนเพิ่มขึ้นหรือไม่
คือของเรามีการทำประกันราคาขั้นต่ำให้นะครับซึ่งถ้าเกษตรกรมาทำสัญญากับบริษัทน่านฟู้ดเนี่ยเราประกันขั้นต่ำให้ ยี่สิบ บาท ความหมายก็คือว่าถ้าราคาพริกในท้องตลาดสูงถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เราก็จะซื้อตามท้องตลาด แต่ต้องเป็นพริกที่ผลผลิตที่เกรด
อืม
เอ ซึ่งถ้าทำตามโปรแกรมของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพริกเนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่ห้าก็ยังสวยอยู่ ก็ยังเป็นเกรด เอ อยู่ ผลลัพธ์ตอนนี้นะครับทั้งตัวของบริษัทน่านฟู้ดเองกับเกษตรกรเองเป็นที่พอใจทั้งคู่นะครับ
ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะแต่หลายคนคงอยากจะทราบว่าโปรแกรมการจัดการปุ๋ยจากบริษัทปุ๋ยไวกิ้งที่มาทำโครงการร่วมกับบริษัทน่านฟู้ดโปรดักต์นั้นเขามีการเลือกใช้ปุ๋ยแบบไหนบ้าง พี่แดง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับผมพิชัยแก้วเทพอยู่บ้านกงตำบลยมอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ปลูกพริกโครงการของเรือใบนี่หนึ่งไร่และปลูกทั่วไปอีกสี่ไร่รวมทั้งหมดก็ประมาณห้าไร่
ห้าไร่นี่ปลูกพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าคะ
ปลูกพันธุ์เดียวกันพันธุ์พื้นเมืองน่านครับ
ลักษณะเขาเป็นยังไงอะ
ลักษณะมันลูกใหญ่แล้วก็ทนโรคทนฝนอากาศแล้ว
ค่ะ
มันไม่มีโรคครับเพราะมันชินกับพื้นที่ที่บ้านเรา
อ๋อ เวลาเก็บพันธุ์ทำไงอะ
คัดลูกสวยๆมาก็แหกเอาเม็ดไปตากแดดแล้วประมาณสี่ห้าแดดแห้งแล้วก็เก็บไว้ตู้เย็นฤดูหว่านก็เอามาหว่านปลูกที
อืม อืม
ครับ
ซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาก็ไม่กลาย
ไม่กลายครับพันธุ์นี้ไม่เป็นไร
แปลงที่เห็นนี้นะคะ คือแปลงที่ยังคงปลูกแบบดั้งเดิมของคุณพิชัยค่ะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ ใช้โปรแกรมการจัดการปุ๋ยตามโครงการบริษัทน่านฟู้ดโปรดักต์ เก้าเก้าเก้า จัดทำร่วมกับปุ๋ยไข่มุก มีการใส่ปุ๋ยหรือว่าให้อาหารพริกเนี่ย กี่ครั้งกี่รอบ ครั้งที่หนึ่ง
ปลูกได้ประมาณเจ็ดวันหรือสิบวันนี่ก็ใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด
อืม
ของเรือใบลดปุ๋ยรอบแรกผ่านไปสักหน่อยแล้วก็พ่นปุ๋ยเกล็ด
ค่ะ
เร่งต้น สามสิบสอง สิบสอง แปด เร่งต้นก่อนบำรุงทั้งต้นทั้งรากเลย
ถือเป็นประสบการณ์แรกที่ใช้ปุ๋ยเกรดฉีดพ่นทางใบมั้ยเนี่ย
อ๋อครับส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้ครับปุ๋ยเกล็ด
อืมพ่นแล้วสังเกตเห็นอะไรแตกต่างบ้างไหม
จะใช้ มันก็เสริมพลังกันเนาะทั้งทั้งบนทั้งข้างล่างเนาะก็ดีครับรอบที่สองก็อายุ
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันผมก็ใช้สูตร สิบห้า สิบห้า เสมอ แล้วก็ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์
อืม
ผสมนิดหน่อยกับเป็นบวกแคลเซียมเนาะ
อืม ตัวแคลเซียม สิบห้าศูนย์ศูนย์ มันมีประโยชน์กับพริกยังไง
พริกมันจะไม่เป็นโรคกุ้งแห้งแอตแทกโนดใบก็เป็นตากบก็มีส่วนให้ขั้วเหนียวด้วยแคลเซียมโบรอนปุ๋ยเกล็ดที่ผมใช้รอบสองเองนะครับ
อืม อืม อืม
สามสิบสอง สิบสอง แปด
อืม
ก็กระตุ้นมันอีกรอบหนึ่งให้มันแข็งแรงอีกที
ค่ะ อ่ะทีนี้ครั้งที่สามค่ะ
สูตรเร่งดอก สิบห้า สิบห้า เสมอ แล้วก็บวก แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สลับกันกับ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ขาดไม่ได้
แสดงว่าชอบ สิบห้าศูนย์ศูนย์ มากเลยนะค่ะ
อ่าตัวแคลเซียมขาดไม่ได้
อืมค่ะ
ปุ๋ยเกล็ดที่ผมใช้รอบตอนใกล้ออกผลแล้วหนักตัวกลาง
อืม
ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่
รอบสุดท้ายในโปรแกรมแนะนำ
ปุ๋ยทางดิน สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ผสมด้วยผมก็ใช้ปุ๋ยเกล็ดเพิ่ม เป็นสูตร เจ็ด สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ช่วยอีกทีครับตัวสุดท้ายครับไอ้เร่งลูกให้มันใหญ่มันเสมอกัน
อืม สรุปแล้วเนี่ยคุณแดงได้ทำตามโปรแกรมที่ทางเขามาแนะนำเลยเนาะ
ครับ เป๊ะเลยครับทำตามเป๊ะเลย
เป๊ะเลย เก็บส่งเขาไปแล้วเท่าไหร่
ไอ้ ทั้งหมดนี่เหรอทั้งที่เก็บมานี่ได้ประมาณสองพัน
เออ ตั้งแต่เก็บมา
กว่าโลแล้วครับแต่
ประเมินล่วงหน้าแล้วมันน่าจะได้
ก็เฉลี่ย ห้าหกพัน ก็ดูที่ปุ๋ยอีกทีครับแล้วก็บำรุงต้นดีๆหน่อย
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันต้นมันโทรมผมก็หว่านอีกหว่านปุ๋ยช่วยอีก
อืมอืม เบื้องหลังแห่งความสำเร็จในการผลิตพริกเพื่อการแปรรูปโดยบริษัทน่านฟู้ดโปรดักต์ เก้าเก้าเก้า อยู่บนพื้นฐานการเชื่อมโยงห่วงโซ่การผลิตระหว่างเกษตรกรและผู้รับซื้อที่มีพันธสัญญาแบบที่เรียกว่า Contract Farming ซึ่งมีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศ นอกจากชนิดของพันธุ์พริกที่ถูกกำหนดขึ้นตามความต้องการของตลาดแล้ว แปลงผลิตต้องได้รับ จี เอ พี และมีการควบคุมการใช้ปัจจัยการผลิตตามหลักมาตรฐานสากล ในส่วนของการจัดการปุ๋ย ทางโรงงานได้ทำแปลงสาธิตร่วมกับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก เพื่อเป้าหมายผลผลิตที่มีคุณภาพ ได้ปริมาณต่อพื้นที่การผลิตที่คุ้มค่ากับการลงทุนของเกษตรกร โดยมีสูตรปุ๋ยแนะนำให้เกษตรกรเครือข่ายได้ใช้คือ
การใช้ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งเพื่อเร่งการเจริญเติบโต หลังย้ายปลูกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน ให้ใช้ปุ๋ยทางดินสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด และปุ๋ยเกล็ดทางใบสูตร สามสิบสอง สิบสอง แปด ครั้งที่สอง เมื่ออายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ให้ปุ๋ยทางดินสูตร สิบห้า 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 ผสมกับปุ๋ยทางดินสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ และปุ๋ยเกล็ดทางใบสูตร สามสิบสอง สิบสอง แปด ครั้งที่สาม เมื่ออายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน ระยะเป็นดอก ให้ใช้ปุ๋ยทางดินสูตร สิบห้า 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 ผสมกับปุ๋ยทางดินสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สลับกับปุ๋ยทางดินสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ ตามด้วยปุ๋ยเกล็ดทางใบสูตร ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ และครั้งสุดท้ายระยะติดผลอ่อน ให้ใช้ปุ๋ยทางดินสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ผสมกับปุ๋ยทางดินสูตร สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ และตามด้วยปุ๋ยเกล็ดทางใบสูตร เจ็ด สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เพื่อเร่งให้ผลผลิตพริกมีขนาดใหญ่เสมอกัน ซึ่งผลลัพธ์จากการทดลองใช้ปุ๋ยตามคำแนะนำที่ได้จากแปลงสาธิตของเกษตรกรพบว่า
ครับปลูกรอบนี้ก็พอใจภูมิใจมากครับใช้ปุ๋ยก็เยอะหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะมันคุ้มค่าครับปลูกแล้วได้ดีดีกว่าที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเราปลูกมั่วๆครับไม่ได้เอาตามแปลงที่เขาแนะนำมาทีนี้ตามทฤษฎีเป๊ะแปลงต่อไปต่อไปก็จะใช้สูตรนี้ครับก็จะสั่งปุ๋ยเอาทั้งห้าไร่เลยใช้เฉพาะเรือใบ
บริษัทน่านฟู้ดของเราตอนนี้รับซื้อพริกได้ตลอดทั้งปีครับ ที่เรามี farm contract อยู่นะครับที่จังหวัดน่านครับ จังหวัดแพร่ เชียงราย เชียงใหม่ ตากครับ แล้วก็ภาคอีสานอุบลศรีสะเกษครับ หลักๆที่เรารับซื้ออยู่ก็จะเป็นพริกตระกูลชี้ฟ้าครับ เราจะมีสายพันธุ์ของเราอยู่ก็คือสายพันธุ์พริกพื้นเมืองน่านนะครับ แล้วก็มี ซี อาร์ หนึ่งหนึ่งสาม ครับ พันธุ์สันกำแพง แล้วก็ตระกูลหยกสยามหยกสวรรค์ครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถ search ชื่อบริษัทน่านฟู้ดโปรดักต์เก้าเก้าเก้า จำกัดนะครับ และติดต่อมาได้นะครับ
ติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ได้ในคลิปต่อๆไป เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ส่งเสริมคุณภาพการผลิตของเกษตรกรด้วย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก มีหลายแบบให้เลือกใช้ตามความต้องการได้แก่ ปุ๋ยไข่มุกบลู เม็ดสีฟ้า ละลายไว เหมาะกับพืชผัก ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ ปุ๋ยไข่มุกโนวา ละลายง่าย เหมาะกับไม้ผล ไม้ยืนต้น ปุ๋ยไข่มุกเอส มีให้เลือกทั้งปุ๋ยซัลเฟตแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และปุ๋ยปราศจากคลอไรด์ ปุ๋ยไข่มุกขาวคาดแดง กระสอบขาวคาดเส้นแดง เหมาะกับพืชไร่และนาข้าว ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ มีทั้งปุ๋ยทางระบบน้ำและฉีดพ่นทางใบ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเครือประวิทย์กรุ๊ป